โหยหวน ขบวนขันหมากมาแล้ว น้ำตาไหลใจแป้ว เสียดายน้องแก้ว ไป แล้วลับ ใจพี่ช้ำดวงใจ ระทม เหมือนคมมีดฟัน เหมือนชีวันพี่ดับ เขามารับเนื้อนวล ให้ด่วนลา เจ้ารับน้ำสังข์ พี่ก็หลั่งน้ำตา ยามเอ่ยลา แล้วยิ่งพา เสียดาย แสนช้ำ ดังโดนเท้าย่ำดวงแด โทน้องไม่แน่ ถึงแปรรักคน คน ใจร้าย ปล่อยพี่หลงเฝ้าคอยนานวัน หาเงินพันเก็บตุน หวังเป็นทุนใช้จ่าย หมายได้นวลเนื้อนาง กอดนอน เจอหนุ่มเศรษฐี เจ้าก็รีบบินจร ลืมบ้านดอน หนีไปนอนห้องแอร์ โห น้องขอมองเห็นหน้าอีกหน ช้ำถึงช้ำมองมน ขอทนสู้อยู่ อย่างผู้แพ้ เพียงเล็บเท้าจะเอาไว้ดู ถึงพระทูเกลียดชัง ถึงสิ้นหวังแน่ๆ ถึงจะแลเห็นเพียง เบื้องบาทนาง อกหักยับเยิน ก้มหน้าเดินตามทาง ไปเถิดนาง ขอ ให้นอน เตียงทอง